วันนี้เราจะมาทำข้าวกลางวันกันนะครับผม ชามหนึ่งใส่ชามหนึ่ง แล้วก็ใส่ชาม โอเค วันนี้เราจะมาทำข้าวกลางวันกันนะครับผมขออภัยที่ถ่ายช้าไปนะครับผม และทีนี้นี่ข้าวกลางวันวันนี้เราก็จะประกอบอาหารด้วยไข่นะครับสองฟองตีคนละฟองเราช่วยกันทำเนาะเต๋เนาะ
Easy
นะครับผม
ใส่น้ำมันแค่
ซีอิ๊ว
เท่านี้พอครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะครับปึ๊บพอแล้วครับ
แล้วก็ของโต
โอเคครับ นิดเดียว
เต้เทเลย
เทลงไปเลยทั้งหมดนะ
ครับ
ทั้งสองอันเลย สองชามเลยใส่ชามเลย แล้วก็ใส่ชาม โอเค
ทำไข่คนเหรอครับ
ทีนี้เราต้องทำให้ไข่มันทั่วกระทะวันนี้เราจะมาทำไข่เจียวเต๊
เรามีหน้าที่พลิกไข่
โอเคครับ หน้าที่พลิกไข่ ลองมาเช็คไข่หน่อยครับ
ครับ
ดูสิ เอ้ย เริ่มสุกแล้วนะ
ติด
ติดกระทะแล้วครับต้องพลิกแล้วครับ
ว่าถ้าเชฟมีอันเป็นไป
โอเคครับ
ติดกระทะเริ่มติดกระทะแล้วนะครับ นี่นะครับ ติดกระทะครับ ขูดขูดขูด แล้วก็พลิก พลิก โอเค เรียบร้อยครับ ใส่จานเลยครับ มาแล้ว มา เลยปุ่ม ไอเห็นดำๆนี่ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ อันนี้เป็นการแต่งงานด้วยงาดำนะครับ เซซามิ
โอเคครับ
โอเคครับ
ให้โกเลือกเลยว่าเราจะทำซอสเองหรือว่าเอาซอสสำเร็จรูป
เอาซอสไหนก็ได้ที่ mottomonte จะกินให้เพื่อนๆดูครับเพราะเดี๋ยวต้องรีวิวการกินด้วยครับ
ประมาณนี้นะ
โอเคเต๋เราทำซอสเองกัน
ไป
เดี๋ยวเราจะมาสอนทำซอส
โอเค ไปเลย
ต้องหาคอมพิวเตอร์ครับผม
เอามาทำอะไรครับ
เอามา search หาข้อมูลว่าซอสทำยังไง
เดินไปหานานาเลยครับ คอมพิวเตอร์ไม่มีมือถือก็ได้ปะ พอดีทำไข่เจียวครับ เราก็อยากจะทำซอสเอาไว้ราดเพื่อทานเองครับ นานามีไอเดียสำหรับการทำซอสไหมครับ
มอตโต้นะนะบอกให้
เป็นน้ำสลัดใส่
ทำอะไรน้ำปลาพริกหรืออะไร
สลัด
น้ำปลาพริกหรืออะไร
อะไรนะ
ไม่ทำน้ำปลาพริกเลย
น้ำสลัดใส่งามีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่
แล้วจะทำยังไง
เราต้องทำซอสเองเพื่อให้คนดูสนุก เอาล่ะครับ
แล้วหนูมีงาไหม
มี
มี
มีงา
ครับ
แล้วอะไรอีก
มี
2,000 years later.
นี่นะครับ อยู่ในขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะครับ
แค่นี้เหรอ
อีกคนนึงปักเปลือกอีกคนนึงหั่นครับ
กาลิหอมมากเลยนะครับ
อ๋อโอเค เมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรครับ
ชื่อว่าไข่เจียว
ไข่เจียวmottomonteครับ
ซอสอะไรครับอันนี้
ไอ้มันซอสที่ใส่กระเทียมต้นหอม
แล้วก็มะเขือเทศ
ถูกต้องครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับ
ต้อง
สวัสดีครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแห่งการรีวิว
และชิม
มา นี่ครับ commentator คนที่หนึ่ง
ชิม
ชิมครับมามาโอ้ยเมนูนี้ชื่อว่าอะไร present หน่อยครับ
ชื่อว่าไข่เจียวmottomonteครับ
ค่ะ
กินเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้เลย
โอเค อ่ะบรรยายมาแซะมันเป็นยังไงบ้างครับ
ซอสเป็นยังไง
รสชาติเข้มข้นมาก
ซอสอันนี้ทำเองนะไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ
แล้ว ไข่เจียวก็นุ่มมาก
ใส่พริกไทยด้วย
นี่ผ่าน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 ติ๊ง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 นี่เป็นบริการ VIP Room Service
What is it?
เมนูนี้คือไข่เจียวmottomonteครับ ลองชิมแล้วรีวิวหน่อยครับ
ตาลสีดำนี่เป็นเม็ดอะไรคะขี้ผงเหรอ
เป็นพริกไทยแล้วก็งาครับ
อืมโอเคชิมแล้ว
ถ้ากินเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้ อันนี้ผมมาชิมเลย
ไข่นุ่มสุกกำลังดีกำลังดี
ได้กินเลย
ซอสไม่น่าเชื่อว่ารสชาติดี
ซอสไม่น่าเชื่อว่ารสชาติดี
เชฟคนนี้เป็นคนสอนทำซอสเอง
โอเค ถึงตาคุณแล้วครับ เมนูนี้มีชื่อว่าไข่เจียวmottomonteครับผม อ้ำ
เป็นยังไง
เป็นยังไงมั่งถูกปากหรือไม่ คุณว่ายังไง อร่อยมากเลยเหรอทำให้กินอีกทำกินไหม
เพื่อ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงเอ้ยอร่อยจริงจะเหมาหมดจานแล้วเนี่ยอันนี้อร่อยจริงครับ ผ่านกดไลค์2ไลค์ติ้งติ้งกา
นี่
ถึงคิวของคุณดาวิกาโฮเน่แล้วนะครับผม
เหลือไว้ที่ตู
โอเคเดี๋ยวตีเข้มกับตัวด้วยเจ๊
โอเค
ไม่กิน ลงไป
โอเคไป อย่างไรอย่างไร
อร่อยมากนะคะ
ทำให้กินอีกกินไหมครับ <laughs>
อ่ะไป
โอเคครับโอเคถึงตาตากล้องชิมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติดีเหมือนที่มันเห็นหรือเปล่า ครับให้ดูนะครับ
ทานทานทาน ทาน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 
อร่อยจริง รสชาติดีแบบไม่น่าเชื่อจริง รสชาติเหมือน ไข่เจียวโบลองเนส เวอร์ชั่น vegetarian มา ตอนนี้ก็จะเป็นตาที่คนทำมาชิมนะครับ เพราะว่าตอนทำก็คือยังไม่ได้ชิมเลย
เยี่ยมมากพอตัวเองทำเอง
อ่ะสอบถามนะครับ ซอสอร่อยปะ
ซอสมันกลมกล่อมเข้ากันดีนะ
โอเค
ไม่คิดว่าแบบ
มันจะดี
ไอพริกไทย ไอพริกไทยกับ เกลือที่เราใส่ไปโดยที่หนาๆไม่ได้บอกเนี่ยมันจะเข้าด้วย
<laughs> โอเคนะครับการันตีว่าอร่อยโดยการกินเกลี้ยงหมดจานแล้วนะครับ ถือว่า10ผ่านครับติ๊ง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 
คนชอบ ครับก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าสมมติคลิปนี้ได้ยอดทะลุเกิน100ไลค์นะคะผมจะ ใส่แบบนี้ทุกคลิปนะ ว่าถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง100ไลค์ด้วยนะเพราะว่า
ตอนนี้ลอยอะไรแล้วเชียว
100 subscribe อันนั้นอ่ะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขายให้ด้วยนะครับ
ช่อง มอตโต
มอโต
โตมอนเต้
มอนเต้บ๊ายบาย